กลับมาหาพี่น้องกาแฟ กลับมาหาพี่น้องกาแฟอีกแล้ว เอ็งคือใครเนี่ย เอ็งคืออาเมหรือเอ็งคือมอคค่าเนี่ยฮะ หืมว้าย <laughs> จับทำไมโทรศัพท์หืม ไม่มีอะไรหรอกหืม ไอ้ ดูสิมาเกาะแต่กางเกง <laughs> หนีก่อนดีกว่า หืม เอ็งตามมาทำไมไม่ต้องตามมาค่ะ <laughs> มาตามมาทำไมเล่า หืม จะมาปีนขาอยู่เรื่อยเลย หืม ข้าใส่กางเกงมาบังเอ็งมาเกาะเกี่ยวมันก็เล็บเอ็งก็ เกี่ยวขาข้านะสิ หืมหืมหืมแมวแมวแมว ไอ้ ดูนู่น แอบเล่นกันอีกแล้วดูดูซ่อนอยู่ คาปูซ่อนอยู่ตรงนู้น ดูแอบมองกันแล้วเนี่ยเอ้ย แมว ไปไหนอ่ะ อุ๊ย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 หืม นายกินอะไรดี หืม เพ่งกินข้าวหรือยัง กินข้าวกันหรือยังหืม แมวอะไรอ่ะ มีแต่อาหารเม็ด หืม เอากัดนิ้วอีก มีแต่อาหารเม็ด กินอาหารเม็ดก็พอวันนี้ไม่มีอาหารไม่มีข้าวให้กินหรอกแมว ดูนู่น ดูนู่นเล่นกัน เอสเปรสโซ่ก็มาอ้อนอย่างเดียวเลย หืม จะมีอะไรให้กินเล่าก็บอกว่าไม่มีอะไรให้กินไง ไออย่ากัดนิ้วสิ